จุงกิอยู่บนเวทีแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญสาวสวยของเราน้องมิวนิษฐาค่ะ
가운 데로 오세요, 손아.
น้องมิวคนสวยของพี่
네.
เมื่อกี้คุยกับน้องมิวแล้วว่าร่วมงานกับจุงกิรู้สึกยังไงบ้าง ถามอีกครั้งต่อหน้าจุงกิได้ไหมว่าร่วมงานกับเขารู้สึกยังไงบ้าง
ลองดูค่ะลองดู
เธอก็ดูเสียอากาศเหมือนกันเนอะ
ก็อยากรู้เหมือนกัน
เอออยากรู้ไหมจุงกิคะเขาเข้าใจฉันเห็นไหมร่วมงานกับมิวรู้สึกยังไงบ้าง
응? 아, 뮤 니타 양 과 촬영을 같이 했었는데요.
ดี มิวนิษฐา
ก็ได้ถ่ายพร้อมกับทางมิวนะคะ 11 Street
정말, 정말 끼가 많은 분 같아 요.
เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ
네. 촬영장에서 정말로 제가 가질 수 없는 정말 밝은 에너지를 다 촬영장에서 이 광고 콘티 안에 녹아주셔가지고 정 말, 예, 너무 이쁘게 잘 나온 것 같아요.
แล้ว เป็นคนที่สดใสด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่น้องมิวเนี่ย คือการถ่ายทำ 11 Street เนี่ยคงไม่สดใสได้ขนาดนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
스, 스, 어, 스, 스와이, 스와이,
สว
스 와이, 왜요, 왜?
ย
어? 왜요, 왜? 말을 잘못했나요?
เมื่อกี้เขาพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะ
어?
ไม่ผิดแต่แค่จะพูดสวยเราก็ใจจะขาดกันหมดแล้ว
맞 나요? 어.
คือน้องมิวอ่ะเป็นผู้หญิงไทยที่สวยเร็วจียอนแปลและผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ก็สวย
네. 스와이.
สวยนี่คือการพูดแบบอัดข้อมูลโดยไม่ถามเขาด้วยโอ้ยจียอน
네.
ค่ะเห็นด้วยไหมคะ
ขอบคุณครับ 네, 동의합니다.
เห็นด้วยค่ะ
จะให้เขาตอบยังไงได้ค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะนี่คือจุงกิและมิวนิษฐาค่ะตอนนี้เรียนเชิญ brand ambassador ทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ
아, 네.
ในงานเปิดตัว 11 Street ครั้งนี้นะคะกับ brand ambassador ฝั่งไทยค่ะน้องมิวนิษฐาและซงจุงกินะคะสวยงามราวกับหลุดมาจาก TVC เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะมีการพูดคุยปรึกษากันดิฉันพยายามฟังว่าเขาคุยอะไรกันตอนนี้เรียนเชิญสื่อมวลชนก่อนนะคะวันนี้ brand ambassador ทั้งสองท่านอยู่บนเวทีแล้วค่ะเราเปิดตัวมาแล้วใน4ประเทศทั้งเกาหลีใต้ตุรกีอินโดนีเซียมาเลเซียนะคะแล้ววันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยกับ 11 Street ค่ะแฟนคลับกรี๊ดห่วงใยกลัวจุงกิตกเวทีค่ะและช็อตต่อไปเรียนเชิญจุงกิและน้องมิวเซลฟี่กับแฟนๆค่ะ เอ้ยการโอบหลังคืออะไร เห็นทุกคนเลยทุกคน ทำมืออย่างนี้จะเป็นอะไรได้นอกจาก 11 Street นะคะ เห็นแฟนๆทุกคนนะลูก น้องๆทำมือขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ค่ะ เพราะเราอยู่ในงาน 11 Street ทำมืออย่างนี้นะ ทุกคนนะทำสองมือนะคะ สองมือเอ็นดูอย่างนั้นเอ็นดู 11 Street นะคะ พร้อมนะคะ พี่ตากล้องนับมานะคะ 1 one two three smile ทุกคนยิ้มเลยไม่มีเสียงเฮกัน ขอเสียงปรบมือดังๆกับช็อตนี้ด้วยค่ะ และตอนนี้เรียนเชิญถ่ายภาพเพิ่มเติมนะคะ May I invite His Excellency No Kwang Yu, Ambassador of Republic of Korea to Thailand on the stage. เรียนเชิญคุณบรรจงจิตอังสุสิงห์นะคะ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ May I invite Mr. Hong Cho John, Chief Executive Officer of 11 Street Thailand, and Mr. So Song Won, SK Planet President and CEO on the stage. ในส่วนของการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ท่านเอกอัครราชทูตทำการทำมือเอเว่นกับทางเรา ใช่ค่ะ และสำหรับช็อตนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณบรรจงจิตอังสุสิงห์ค่ะอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ And thank you very much His Excellency No Kwang Il, Ambassador of the Republic of Korea to Thailand, and For the next photo session, may I invite Mr. Kim Jin Woo, Director of Global Biz SK Planet, on the stage, and Mr. Lee Hang Song, Executive Director of Future Strategy SK Planet, on the stage, Mr. Wang Jing Wan, CEO SK Thailand, and Mr. Kim Ho Sok, CEO 11 Street Malaysia, Mr. Lee Jun Song, CEO Elevena Indonesia, and Mr. Jang Jin Yok, Director of 11 Street Korea, on the stage. ท่านผู้บริหารนะคะของ 11 Street นะคะให้การถ่ายภาพร่วมกับ Brand Ambassador ทั้งสองท่านนะคะคือจุงกิกับน้องมิวนิษฐานะคะ
ให้ทำมือสวัสดี
ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านทำมือสวัสดี สวัสดี อ้าวไม่มีใครทำกับจุงกิเลย นางก็อุตส่าห์ให้ทั้งเราบิว ได้คือจุงกิอยากทำใช่ไหมพูด
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกให้
อุ้ยตาย สวัสดีก่อน สวัสดี first and 11
먼저 하겠습니다. 태국 포즈로 먼저 부탁드리겠습니다.
เด มิวสวยและเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางเรามาก ดิฉันปรับปลื้ม then 11 ไปบอกเขาสิจียอน
네, 다음은 11번과 손을 해서 사진 한번 찍겠습니다.
จียอนกระซิบฉันทำไมเธอคุยกันเป็นภาษาเกาหลีสิ And thank you very much for our six managements on the stage. And for next photo section, may I invite Mr. Sang Hyun Kim, Vice President of Platform Division, Mr. Woo Sang Ha, Vice President of Sales Division, and Mr. Min Chong Park, Vice President of Business Management and Marketing on the stage. ใช่ และนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 11 Street ประเทศไทยนะคะ เราเป็น Marketplace ออนไลน์ชั้นนำค่ะ ที่มอบสินค้าและโปรโมชั่นดีๆ กับทุกท่านนะคะ กับการใช้งานทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์และ mobile application ค่ะ วันนี้ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ And thank you all you guys very very much and ขอเสียงปรบมือกับน้องมิวนิษฐาและซงจุงกิค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และนี่คือ brand ambassador สองท่านนะคะของ 11 Street ขอเสียงปรบมือกับมิวนิษฐาและซงจุงกิค่ะ Thank you so much. ขอบคุณค่ะ ทุกคนโอเคใช่ไหมลูก วันนี้นะคะทุกท่านคือแขกท่านผู้มีเกียรติของ 11 Street ที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในเมืองไทยค่ะ โอปอนะคะในนามของ 11 Street Thailand ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ และเจอกันใหม่งานหน้า สวัสดีค่ะ